เอาละครับผมสวัสดีสิงปืนไวทั้งหลายด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กันในรายการ Captain Phat กับเกม Red Dead Redemption อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ mod mod ตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า
N P C Catalog.
นะครับก็มีชื่อว่า NPC Catalog นั่นเองนะครับก็เป็น mod ที่เราสามารถเพิ่มชุดได้อีกนะแต่ mod NPC Catalog กับ WhyEm เนี่ยปกติจะขัดกันนะแต่ว่ามันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะที่เราเนี่ยสามารถที่จะทำให้มันเข้ากันได้ครับแต่ว่าต้องแลกมากับการที่ drop เวอร์ชันของ WhyEm ลงนั่นเองนะครับก็เหมือน WhyEm เนี่ยมีคุณภาพแล้วก็เวอร์ชันที่ดีแล้วก็สูงนะครับแต่ว่าถ้าลง Catalog เนี่ยมันก็จะ drop มาเป็นเวอร์ชันที่อ่า Catalog เนี่ยมันมัน run แค่เวอร์ชันนั้นนะครับก็คือมันจะทับไฟกันนั่นเองนะครับแต่ว่าสามารถใช้ได้ทั้งสองนั่นเองนะครับโอเคจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามารับชมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงโอเคครับก็นี่จะเป็น mod ที่ผมหามานานครับก็เป็น mod เป็น mod เหมือนเสื้อคลุมอ่ะเออประมาณนี้นะครับก็เหมือนในคาวบอยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าเราเนี่ยมีเสื้ออะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับโอเคใน mod ตัวนี้มีอะไรดีบ้างนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับโอเคให้มาที่ Trapper นะครับโอเคแล้วก็มาที่หมวดหมวดหมู่ NPC Catalog นะครับโอเคก็จะเห็นแบบว่า NPC Catalog Hat นะครับอ่าก็จะเป็นของหมวกของ NPC นั่นเองนะครับอืมก็จะนิดเดียวนิดหน่อยนะเพราะไฟเล็กมากนะครับก็คือไฟแบบสิบเมกอะเออแต่มันจะเป็นแบบว่าชุดของ NPC นั่นแหละนะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยผมชอบพวกไอ้นี่นะเสื้อคลุมนะครับอันนี้ก็เป็นเข็มขัดนะครับแล้วก็เข็มขัดแต่ผมใส่อะมันถอดไม่ได้มันต้องไปถอดที่บ้านนะ <laughs> น่าจะต้องถอดที่บ้านนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นกางเกงนะครับกางเกงของพวกดัตพวกชอนพวกนี้แหละนะครับประมาณนี้กางเกงของแก๊งของ NPC เอออันนี้ก็เป็นรองเท้านะครับของ NPC เหมือนกันแต่ที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยก็คือหมวดนี้นะครับเป็นหมวดเสื้อคลุมนะครับอ่าก็มีทุกหมวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้อันนี้อันนี้คือปกติเรามีอยู่แล้วนะครับอ่าแต่ว่าที่ผมชอบเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับก็ถ้าใครอยากได้ mod ตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยครับก็ตัว mod ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับก็มันมันมันเพิ่มมาแค่นิดเดียวนะเพราะว่ามันตอบโจทย์เพราะมันมันมีแค่สิบเมกเองอะไฟอะแต่ว่ามันต้องแลกมากับการ drop เวอร์ชันของ WhyEm นั่นเองนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าชุดเนี่ยมันมัน bug ๆหน่อยนะก็คือผมไม่รู้นะว่าต้องทำให้มันใส่ชุดให้เข้ากันหรือว่ายังไงเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่เสื้อ NPC ดูกันว่ามันจะหาย bug หรือเปล่ามันจะ bug ๆหน่อยนะครับก็คือคนที่เล่นได้ก็รับได้ก็น่าจะโอเคนะครับแต่ว่าคนที่รับไม่ได้อย่างผมเนี่ยก็ไม่ได้นะ <laughs> แต่สำหรับคนที่แบบเออรับได้นะแบบทนได้อะไรเงี้ยก็ได้นะครับอย่างนั้นโอเคเดี๋ยวผมลองใส่เสื้อตัวนี้ด้วยกันนะครับโอเค bug มาหรือเปล่าก็ยัง bug อยู่นะแต่ว่ามันดูเนียนๆนะเออดูเนียนขึ้นนะเออมันดูจะเหมือนเนียนขึ้นนะครับหรือกูคิดไปเองวะเนี่ย โอเคครับก็ประมาณนี้ครับก็สำหรับคนที่อยากจะดาวน์โหลดแล้วก็ลงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปสอนนะครับโอเคเดี๋ยวไปลงกันเลยครับผม let's go โอเคครับผมก็มาอยู่กันหน้าตัว mod อีกเช่นเคยนะครับ mod มีชื่อว่า
N P C Catalog.
นะครับ NPC Catalog นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าผมพูดอังกฤษหรือว่าภาษาอังกฤษผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ผมไม่ได้บอกว่าผมเนี่ยพูดถูกตลอดแต่ผมอะพูดในกรณีที่แบบศึกษานะครับแบบว่าเออแบบพูดประมาณว่าแบบโอเคผมอยู่จุดนี้นะแบบบางทีผมพูดไม่ถูกผมก็ผมเป็นคนที่รีบพูดแล้วก็รีบคิดรีบพูดนะเพราะว่าผมไม่ได้จดสคริปต์เลยนะครับโอเค ก็ไปเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ให้มาที่ไฟล์นะครับ อ่า นี่ก็คือเป็น NPC Catalog แบบปกตินะครับ ก็คือ NPC ตัวเนี้ยไม่สามารถเข้ากับ WhyEm ได้นะครับ อ่า ตัวนี้ลงไม่ได้นะ ก็คือเป็นร้อยกว่าเมกะอ่า ไม่ได้นะครับ ส่วนที่ผมจะมาลงเห็นคำนี้ไหมครับ NPC Catalog WhyEm นั่นเอง ก็คือเราจะใช้ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เราจะลงคู่กับ WhyEm นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ลง mod พื้นฐานให้ดีนะครับ แล้วก็เตือนก่อนนะครับว่ามันจะ drop เวอร์ชันของ WhyEm ลงนะครับ แต่ว่าสามารถใช้ด้วยกันได้นั่นเองนะครับ เหมือนเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะครับ โอเค กดดาวน์โหลดมานะครับ จากนั้นเนี่ย เมื่อกดดาวน์โหลดมานะครับ เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ โอเค ให้เรากดมาเลยนะครับ กดมานะครับ แล้วก็ให้ไปที่ตัวเกมนะครับ ตัวเกม อ่า ตัวเกมอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นว่า แอล แอล ใช่ไหมครับ อันนี้ให้เราลากใส่ได้เลยนะ อ่า กดเข้าไปแล้วก็ลากใส่ใน Steam ได้เลยนะครับ อ่า ลากลงไปนะครับ ลากลงไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ย ก็กดออกนะครับ แล้วก็มาที่เอ่อ ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมั่วๆหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับ อันนี้ตัวนี้นะครับหนึ่งตัว แล้วก็ material สอง ตัว normal สาม ตัวนะครับ สาม ตัวนี้ สี่ ตัวนี้นะครับ ลงใน อ่า ตัวนี้นะครับ ลงในไอ้ตัวนี้แหละนะครับ ไม่พูดแล้ว เดี๋ยวแม่งมีคนแซว <laughs> นะครับ ให้เรามาลงตรงนี้ กดไปที่ WhyEm นะครับ แล้วก็กดมาที่ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ อ้าวสี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ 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 ตัวนี้นะครับ ก็คือลากลงตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ลากลงไปเลย เห็นไหม มันจะเป็นการ drop เวอร์ชันก็คือเหมือนไปใช้เวอร์ชันอันนั้นนะครับ แบบคือเขาเขียนโค้ดแบบว่า เขาเขียนโค้ดประมาณว่าเออชุดนี้มีอยู่แล้วนะ แล้วก็ถ้า WhyEm อัปเดตก็จะ มันก็จะ มันก็จะเข้ากันไม่ได้นั่นเอง แต่ว่าถ้าแต่ว่าเล่นได้แต่มันจะ drop เวอร์ชันอะเออ เอาง่ายๆ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง <laughs> โอเคแล้วต่อไปนะครับ มาที่ Catalog เอส พี นะครับ Catalog เอส พี วางอยู่ในที่ Item Catalog นั่นเองนะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ อ่า Item Catalog นี่นะครับ ลากลงได้เลยอ๋อไม่ใช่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  กดเข้าไปอีกทีนึง อ่า ลากลงไปเลยครับ โอเค นี่ก็เสร็จเป็นอันเสร็จแล้วนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ลงไปที่ อ่า ตัวไหน อันสุดท้ายลงไปที่ เอ่อ item title นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เลย อันสุดท้ายนะครับ ก็เป็นอันเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับผม ก็คลิปที่ผ่านมาที่ถ้าผมพูดภาษาอังกฤษผิดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะ ไปละ